นี่ช่วงนี้แดนเซอร์กำลังมาแรงจ้า นักร้องกินแดนเซอร์แดนเซอร์กินนักร้อง ไม่ทันกูหรอกค่ะ กูผู้มาก่อนกาล กินมาแล้วกว่า 9 ปี <laughs> นักร้องบลูเบอร์รี่กินแดนเซอร์กระแตอาร์สยามว้าว แต่ก่อนแดนเซอร์กระแตดังมาก มีแฟนคลับไหม
มี
ฉันก็ดัง เธออยากกินฉัน ฉันจะบอกให้
ก็เลยทักไปไง
ผู้ชายอ่ะทักมาหาฉันบอกว่า
<laughs>
น้อง น้องวันนี้พี่เจอน้องด้วยตรงนี้ ไอเราอ่ะก็ไม่รู้หรอกว่านางอ่ะเป็นแดนเซอร์กระแต เราก็เข้าไปดูรูปนาง Oh my god ก็น่ากินอยู่เนาะ
<laughs>
เราสองคนก็เลยกินกันมา9 ปีแล้วค่ะ
อืม แล้วน้องตอบทำไมอะ ตอนที่ทักไปอะตอบทำไม
โอ้ยกูก็ไม่คิดหรอกว่าจะเป็นอย่างนี้ ถ้ากูรู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยกูไม่ตอบหรอก อยู่ไปอยู่มามึงลูกหนึ่งแล้วดิ
นี่เดี๋ยวดู
นี่ น้องยิ้มหวานสิ
ยี่บาทอะตุ๊กครับอะตุ๊กครับอะตุ๊กครับเป็นไงล่ะ
น้อง เป็นไงล่ะมึงลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งเดือนละ9 ปีที่แล้ว
เอาแต่ลูกได้ไหม ไม่เอาพ่อแล้วค่ะ
เอา